สวัสดีค่ะตะไสลองช็อตซีเอ๊ะนี่สะกะลองကိုทိုင်းလို့ဘယ်လိုပြောမလဲဆိုတာဟိုဒီ3လုံးแท้မှာရွေးကြည့်ကြရအောင်เนาะทိုင်းစလိလာနေတဲ့သူအတွက်สะလုံးปองကိုအနောက်မှာပေါင်းကြပြေးသွားပါမယ်လော့တ်ราคาลော့တ်สว่าช่อเรราคาสระซีนงลော့တ်ราคาสระช่อซีကိုပြောတာပေါ့เนาะลော့တ်ราคาลော့တ်ราคาลော့တ်ราคา น้ำเบ้นไดจ้าหรอลดทั้งหมดลดส่วเฉลยทั้งหมดสระอารงอารงสีเฉลเปา่ละเนาะลดทั้งหมดลดทั้งหมดลดทั้งหมดน้ำเบ้นตรงจ้าหรอลดทั้งร้านลดเฉลยทั้งร้านสระแต่สาลงส่วเอริต่สายลงเฉลยสีสะดีน้ำเบ้นตรงอ่ะอามันใช่ปลเลยเนาะ ลดทั้งร้านลดทั้งร้านลดทั้งร้านสลองป้องลีลานิเดด้แยสลองป้อมแจวีบามลดราคาลอโอดีจาร์มาสระโอพททาทเดอรลดรออาราคออาคาลดราคาละอัตันทวายา,ามเนะาะลอัตันมาทวยาเนาะลอโอดอลด รออาราคออาคาลดราคาลดทั้งหมดรอโอดอลดทออะงอทังไม่โทรทั้งดีตะเล้งองะอัตยิมจ้างตระสระอะศิบาลยหอมอโ,อโอดอหมดสระโอแพอทาบาทเลยรอโอดอลด ทออะงอทังไม่โทรทัง้งหอโมอุดดอหมดลดทั้งหมดลดทั้งหมดลดทั้งร้านแต่ใส,ส่ล้งโชซี่รออดอลดทออะงอทังไม่โทรทัง้งดีกาวแลยแบบอ่ะเตรียมจ้างตระสระอราสุปะเลยรออ,นอรานรอรานไม่โทรร้าน ตัวราอันทรมาบ้าลดทั้งร้านรอโอดอลดทออะงอทั้งไม่โทรทั้งรออานอร้ไม่โทรร้านลดทั้งร้านลดราคาชอจีลดทั้งหมดอาลองชอเลย ลดทั้งล้านตะไสลงช่อเลยสรุปอภิเหมณ์ก็ลดทั้งล้านสิป่ะดิတော့ປີခဲ့တဲ့ comment ထဲမှာဘသူကအ phi เหมณ์ဖြေနိုင်ခဲ့တယ်ဆိုတာလေးကိုမန့်ထပ်ပြီးတော့มาပေးခဲ့လို့ရပါတယ်เนาะအားပေးမှုအတွက်ขอบคุณค่ะ